ดีครับ CARBRIGHT PRODUCTS นำเสนอครบชุดอีกคันครับ อันนี้นำเสนอเป็นสีไวน์แดงรถ Isuzu All New นะครับตอนนี้ All New หัวกระสุนนะฮะปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะเป็นตัวใหม่นะครับ มาที่ร้าน CARBRIGHT PRODUCTS นี่จัดครบชุดเลย อย่างนี้ครบชุดนะครับ ครบชุดของเรามีอะไรบ้าง มีหุ้มเบาะแน่ อันนี้หุ้มเบาะเราทำแบบสวมนะครับ แล้วก็มีเบาะแคปน้องนอนฝั่งโน้นฟองน้ำฉีด แล้วก็มีปูพื้นตัวหนา ห้า ดี นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่าโอเค งานของเราข้างนอกแตกต่างกันยังไง หนึ่ง ด้ายที่เย็บเราใช้ด้ายไนลอน นี่ด้ายไนลอนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์ ถ้าเราเอาด้ายเย็บผ้ามาเย็บเบาะปัญหาในการปริแตกมันก็จะมีเกิดขึ้น นะฮะ เราก็ใช้ ด้ายไนลอน ปัญหาเรื่องปริแตกก็ตัดออกไป หนังที่ใช้นะครับ อันนี้หนังเป็นสีไวน์แดงตัดดำ หนังที่ใช้นี่เราใช้หนัง หนาหนึ่งมิลเต็มประกอบด้วยผ้าทีคอร์ด แล้วก็มีลามิเนตด้วยฟองน้ำห้ามิลนี่นะครับในอย่างนี้นะครับ หนาหนึ่งมิลประกอบฟองน้ำห้ามิลและมีผ้าทีคอร์ดรับแรงซับ ใช้กันทนๆเลยนะฮะถ้าทำลักษณะอย่างนี้นะครับ ที่อื่นไม่มีมีที่เรา CARBRIGHT PRODUCTS นะครับ แล้วก็มาดูเบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูป ข้างในนี่จะเป็นโครงเหล็กวิ่งอยู่นู่นเลยนะครับ แล้วก็ล็อกน็อตเบอร์สิบข้างล่างซ้ายขวานะครับ เป็นฟองน้ำฉีดฉีดเหมือนตัวเบาะหน้าของโรงงานประกอบรถยนต์ เวลาเปิดเอาเครื่องมือนะครับอ่ะช่างเปิดให้ดูนิดนึงนะเปิดเอาเครื่องมือนะครับ เปิดอย่างนี้นะฮะนี่เราทำสัญลักษณ์ไว้เอามือกดปุ๊บดึงนี้ขึ้นมานะครับ ใช้แรงนิดหนึ่งนะครับอ่าแล้วนี่ก็ยังเปิดได้ปกติ นะฮะอ่าครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดกลับไปเหมือนเดิมทุกอย่าง นะฮะเราทำไม่ให้เสียพื้นที่อ่ะนั่งแล้วติดหัวหรือไม่นะครับ นี่ตอนนี้ครับไปถึงนั่งนี่คือมาตรฐานนั่งทั่วๆไปนะครับ นี่นะครับ อ่าช่างตอนนี้ความสูงของช่างเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง มาตรฐานชายไทยนะครับ นั่งแล้วจะอยู่อย่างนี้นะครับอึดอัดหรือไม่ก็พอเหมาะนะครับรถแคปก็คือรถแคปจะให้สบายเหมือนสี่ประตูคงไม่ใช่ แต่ทำเราทำรถแคปให้สบายที่สุด นะครับอย่างนี้แล้วก็ปูพื้น ห้าดีนะครับ นี่ตัวหนา สิบสาม มิลด้านข้างเนี่ยเราทำกระเป๋าใส่โทรศัพท์ไว้ด้วย เวลาขึ้นรถปุ๊บโทรศัพท์นะฮะเราไม่รู้จะตั้งตรงไหน ไหนมือจะขับนะ ยิ่งโดยเฉพาะเกียร์ธรรมดาด้วย แล้วก็ทำที่เสียบใส่โทรศัพท์ นะหนังของเราเนี่ยนะฮะตัวหนาหนึ่งมิลประกบฟองน้ำแล้วก็มี เอ็กซ์ พี อี ข้างหลังรวมแล้ว สิบสาม มิลนะฮะแล้วก็มีตัว หมุดทองเหลืองพร้อมใบพลาสติกตัวนี้สอดรับนะครับนะ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะสำหรับรถ All New ได้เห็นกันชัดๆนะครับว่าเฮ้ยงานของเราเป็นยังไง ตัดสินใจให้คุ้มค่าเงินเป็นแบบไหนนี่ฝั่งอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ ถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับจะไม่มีการแต่ง ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราใส่เบาะแคปปุ๊บพอเราเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับนี่ด้านหลังนะฮะดูใกล้ๆนะครับ เราเก็บงานอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็มาด้านคนขับของเรานี่จะเป็นพลาสติกนะครับนี่เป็นพลาสติก เพราะว่าเราส้นเท้าอยู่ตรงนี้นะฮะเวลาเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ก็จะทำให้ไม่ขาดง่ายนะครับ เราทำเป็นพลาสติกนะฮะด้านนี้ก็ทำใส่โทรศัพท์เหมือนกัน ขอบคุณลูกค้านะครับที่เข้ามาใช้บริการสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ทั้ง Facebook นะครับ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี นะฮะ Facebook ก็ CARBRIGHT PRODUCTS นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ